รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตามพ่อที่พอเพียงค่ะกับดิฉันพลอยพรชนกนะคะที่นี่เลย เอ็น บี ที ทุกวันพฤหัสเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะสำหรับรายการตามพ่อที่พอเพียงนะคะคุณผู้ชมจะสามารถเกาะติดนะคะไปกับเราได้กับสถานที่ท่องเที่ยวทั่วประเทศเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะนั่นก็คือเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับผู้นำท้องถิ่นแต่ละชุมชนค่ะว่าเขามีการพัฒนาชุมชนอย่างไร มีการดำเนินงานอย่างไรให้ชุมชนนั้นมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ไม่ไกลไม่ไกลกับกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้มีอะไรน่าสนใจเราต้องไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ปทุมธานีเป็นจังหวัดหนึ่งที่ตั้งติดอยู่กับกรุงเทพมหานคร หลายคนเข้าใจผิดค่ะ คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของกรุงเทพ ทั้งที่จริงนั้นปทุมธานีถือว่ามีสิ่งโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ตามคำขวัญของประจำจังหวัดที่ว่า ถิ่นบัวหลวงเมืองรวงข้าว เชื้อชาวมอญนครธรรมะ พระตำหนักรวมใจ สดใสเจ้าพระยาก้าวหน้าอุตสาหกรรมค่ะ ศาลหลักเมืองซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางเข้าศาลากลางจังหวัด เป็นศาลาแบบจตุรมุขยอดปราง ประดิษฐานเสาหลักเมือง ซึ่งมีลักษณะคล้ายก้านดอกบัวหลวง ทำจากไม้ชัยพฤกษ์นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีรูปหล่อพระนารายณ์สี่กรทรงเหนือ หลังนกฮูก และพระวิษณุหล่อด้วยสำริด ตำบลบางพูดมีชื่อเรียกว่าตำบลเชียงรากใหญ่ บ้านคลองโกลน อยู่ในเขตพื้นที่รวมกับตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ แล้วก็ได้จัดตั้งเป็นสภาตำบลบางพูด ในระยะเวลาต่อมาก่อนที่จะมีประกาศพระราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ให้จัดตั้งสภาตำบลบางพูดขึ้น เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลบางพูดค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้พลอยก็มานั่งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางพูดจังหวัดปทุมธานีแล้วค่ะ แล้วก็ได้นั่งอยู่กับท่านสมศักดิ์ ธัมรูปาค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพูดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยได้มาพบเจอแล้วนะคะสำหรับท่านนายกอบต.บางพูดนะคะ ที่เป็นผู้นำในการพัฒนาตำบลบางพูดแห่งนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะอยากจะถามท่านนายกก่อนเลย การที่ได้มาเริ่มเป็นผู้นำในการพัฒนาท้องถิ่นที่นี่มีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างนะคะ
พูดถึงตัวกับผมใช่ไหม
ใช่เลย
จริงๆตัวกับผมก็คืออยู่กับนักการเมืองมาตลอดนะส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับทางด้านสสนะเป็นผู้ติดตามมั่งเป็นผู้ช่วยบ้างนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าทางบางพูดเนี่ยก็สนับสนุน นะให้ให้มาทำงานช่วยเหลือสังคมก่อนแรกๆผมก็เป็นอาสามูลนิธิร่วมกตัญญู
ค่ะ
นะก็เป็นคณะกรรมการจังหวัด นะตอนหลังก็พลิกผันมาอยู่ในตำบล นะมาเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับอยากรู้ไหมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนเงินเดือนเท่าไหร่
โอ้ยอาสาก็คงจะไม่เยอะใช่ไหมคะ
ครับสามเดือนเนี่ยจะได้สักห้าร้อยนะ
สามเดือน
<laughs> แต่เราก็ด้วยด้วยจิตใจนะครับก็ก็มาทำเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนแล้วตอนหลังก็เข้ามาอยู่ในตำบลบางพูดเนี่ยก็ได้มาเป็นประธาน
ค่ะ
ประธานอพปรคืออพปรนะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้มาเป็น ประธานประชาคม นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้รับไว้วางใจกับพวกชาวบ้านก็ลองบอกว่าให้ให้มาลงนายก
คือโดยส่วนตัวแล้วท่านนายกเป็นคนเป็นชาวบางพูดเลยหรือเปล่า
เป็นชาวบางพูดโดยกำเนิดครับแล้วก็
โดยตรงเลย
คืองานหลักผมเนี่ย จริงๆก็เป็นทำงานพวกเหมางานตามบริษัทที่นวนคร
อืม
นะครับพอตอนหลังเนี่ยก็ได้รับไว้วางใจว่าให้ลงนะลองลงดูนะก็ลงลงสมัยแรกก็แพ้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้ก็ไม่คิดอะไรก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราเป็นเป็นคนที่ สบายๆอยู่แล้วนะเป็นใครเป็นพิธีกรเป็นอะไรทุกวันนี้ยังเป็นพิธีกรนะ
เอางั้นเดี๋ยวมาเป็นกับพลอยเลยแล้วกันในรายการ
เมื่อคืนก็เป็นพิธีกรด้วย <laughs> พิธีกรตามงานวัดครับอ่าแต่ทางทางจัดรายการก็ไม่ถนัดนะครับก็หลังจากนั้นก็ลงสมัยที่สอง
อ๋อไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ
นะครับก็ได้รับ ความไว้วางใจนะครับให้ มาดำรงตำแหน่งนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพูด
ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้มาประมาณสักสองปีกว่าๆแล้วครับ
สองปีแล้วนะคะสองปีกว่านี่ก็โอ้ก็ผ่านน่าจะมีการพัฒนาอะไรไปมากมายแล้วทีเดียวนะคะแต่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวแล้วท่านนายกเนี่ยก็ทำงานเรียกได้ว่าทำงานเพื่อสังคมเนี่ยมาตลอดเลยไม่ใช่แค่เพื่อสังคมอย่างเดียวคือเพื่อสังคมแล้วก็โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ จริงๆผลตอบแทนน่ะ ผมผมว่าผลตอบแทนอย่างผมทำมูลนิธิเมื่อก่อนเนี้ยผมยังบอกเนี่ยอยากให้ให้ทุกคนเนี่ยช่วยเหลือคนดีกว่าเรามีความสุขนะเราเห็นคนหนึ่งที่ที่เขาเขาเดือดร้อนเนี่ยแล้วเขาเขาปลอดภัยนะครับเราได้ได้คำชมบางครั้งก็ได้คำด่าก็มีแต่เราไม่คิดคำชมมากกว่า
อ้าว ค่ะ
นะคำชมมากกว่าเราก็เลยแบบเออแล้วผมผมไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าตอนนี้ผมมีลูกสาวแค่คนเดียว
อืม
นะผมไม่ได้คิดอะไร คือชีวิตเนี้ยผมคิดว่ากำไรชีวิตแล้วทุกวันนี้มาทำงานสังคมมาอะไรต่างๆแล้วก็ลูกผมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรบอกพ่อทำเหอะนะเขาก็สนับสนุนว่าการการช่วยเหลือสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ก็คือเป็นครอบครัวของผู้ให้จริงๆนะคะ
ครับผู้ให้เพราะผมทำงี้มาตลอดเป็นอย่างนี้มาตลอดครับไม่มีวันหยุดครับ
โอ้โหที่สุดเลยนะคะท่านนายกแล้วการที่มาอยู่ที่ตำบลบางพูดเนี่ยนะคะมีการพัฒนาแล้วรวมถึงแต่ละที่ต่างๆเนี่ยมีอะไรที่ท่านได้มาเริ่มปลุกสร้างแล้วก็พัฒนาบ้างคะ
ครับ ผมเข้ามาสองปีนี้ก็ผมก็เข้ามาแรกๆก็ยังยังเอ่อไม่ไม่ถนัดยังไม่คุ้นเคยเกี่ยวกับท้องถิ่น
ค่ะ
คือยังเป็นบ้านๆอยู่พอตอนหลังผมก็ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ไปอบรมหลักสูตรนายกรุ่นที่สี่สิบเอ็ด
อ๋อเขามีต้องอบรมกันก่อนด้วย
นะ ครับผมเป็นนายกรุ่นที่สี่สิบเอ็ดนะก็เพื่อนๆอาจจะดูก็อาจจะทักทายผมนะครับคือรุ่นที่สี่สิบเอ็ดเนี่ยผมจบนะที่เอ่อเขาเรียกว่าของกรมเอ่อของกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
นะฮะอยู่ตรงคลองหลวงเนี่ยฮะ
อาจจะเป็นแค่องค์กรเล็กๆถามว่าเล็กไหมก็ไม่ได้เล็กนะคะเป็นการพัฒนาท้องถิ่นแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับจังหวัดหรือว่าระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมีความสำคัญมากเช่นกัน
จริงๆผมว่าการเป็นนายกเนี่ยมันเป็นคนสำคัญเลยล่ะเพราะในตำบลนี้ ไม่ว่าใครเดือดร้อนหรือมีปัญหาอะไรนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาถนนขยะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับครูคลองเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผมต้องดูแล
ใช่
นะสังเกตได้ว่าตอนนี้ ทาง จังหวัดเนี่ยเขามีโครงการคลองสวยน้ำใสซึ่งตอนนี้ ฉลองสองร้อยปีด้วย
ค่ะ
ผมก็ได้ ทำตามนโยบายของผู้ว่าการจังหวัด
ค่ะ
สังเกตได้นะเห็นคลองเปรมผมเนี่ย
สะอาด
นะเมื่อกี้สะอาดไม่มียาวาไม่มีอะไรแล้วก็ถ้ามีคือเราเราเราบอกชาวบ้านบอกประชาชนไม่ได้ว่าอย่าทิ้งของลงในคลองแต่ตอนนี้ก็น้อยลงฮะพอทิ้งลงในคลองเราก็ไปเก็บบ่อยๆพอไปเก็บบ่อยๆบางทีชาวบ้านเขาเห็นเราเก็บเขาสงสารตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยทิ้ง
สะอาดมากเลย อืมก็เลยไม่ทิ้งบ้างก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับก็ช่วยกันดูแลคูคลองก็ถือว่าคนบางพูดเป็นคนที่น่ารักแม้แต่พื้นที่ สามจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรนะ
ค่ะ
แต่แต่อยู่เยอะ
ก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นรากฐาน
ครับ
ของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะสำหรับการบริหารในส่วนตำบลตรงนี้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
พูดถึงในส่วนตำบลบางพูดค่ะท่านนายกอยู่มาแหมตลอดเลยเป็นคนที่นี่เลยมีสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรน่าสนใจหรือว่ากิจกรรมโครงการอะไรดีๆบ้างไหมคะที่นี่
ลำพาข้าวสารก็คือการที่
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆก็ใช้เรือ
ค่ะ
นะใช้เรือเนี่ยล่องไปตามลำน้ำแล้วก็ร้องเพลงนะบทกลอนลำพาข้าวสาร
ท่านนายกคะร้องให้ฟังสักนิดนึงไม่ได้เหรอคะลำพาข้าวสารสักสักท่อนนึงนะ
จริงๆผมก็ไม่ค่อยถนัดจริงๆอะครูเพลงถนัดถ้าอยากฟังจะร้องให้ฟัง
อ่ะร้องเลยค่ะท่านนายกอยากฟัง
นะเอาเป็นว่าผิดถูกก็อย่าว่ากันแล้วกัน
ค่ะ
โอ ลานาวาจอดเอ้ยประทับทอดอยู่หัวบันไดโอปอขาแม่คุณลูกเอาส่วนบุญมาให้เอลาขาวเอ้ยพอเลยกันนะเสียงแตกแล้วครับ
โอ้โห
วันวันที่จะตักบาตรพระร้อยเนี่ยตอนเย็นเนี่ยพระจะมาจับเบอร์ พระจะมาเป็นร้อยๆเลยพระหนึ่งองค์เนี่ยลูกศิษย์มาสามก็เท่ากับสามร้อยถ้าถ้ามาร้อยองค์ใช่ไหม ถ้ามากันร้อยองค์เนี่ยพระเออลูกศิษย์มาห้าร้อยก็ห้าร้อยองค์นอนกันที่วัดเพื่อจะจะเออเขาเรียกว่าล่องเรือเพื่อรับบาตรในตอนเช้าก็ต้องมาทำอาหารใช้อาหารเยอะมากก็คือเอาข้าวเนี่ยมาต้มข้าวต้มมั่งมาหุงข้าวมั่งส่วนเงินเนี่ยก็มามาทำน้ำปานะน้ำปานะก็คือน้ำชากาแฟเนี่ยให้ให้พระฉันในตอนเย็น
อืม
ส่วนตอนเช้าก็เอาข้าวตัวนี้มาต้มข้าวต้มเลี้ยงพระเลี้ยงลูกศิษย์ในตอนเช้า
โอ้โห
แล้วก็จะออกออกรับบาตรกันประมาณสักเจ็ดโมงเช้า
ค่ะ
แล้วก็มีเกี่ยวกับโครงการที่ที่ผมทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้ฝาด นะไม้ฝาดทางมะพร้าว
ค่ะ
นะครับดอกไม้จันทร์ แล้วก็ผ้าบาติก
ค่ะ
แล้วก็พวกพวงหลีด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีโรงหีบอ้อยปลูกมีไร่อ้อยด้วยแล้วมีโรงหีบเคี่ยวน้ำอ้อย
ที่ปทุมเนี่ยนะคะปลูกอ้อยด้วย
ที่ปทุมครับ ที่ผมเนี่ยครับ นะฮะแล้วก็มีที่ต่อเรือมีเรือดีเรือดังของวัดดาวเรืองที่เราได้ถ้วยพระราชทานมาเกือบทุกถ้วย
ค่ะดีเลยค่ะ
นะครับซึ่งมีเกจิดังด้วยคือหลวงปู่ไปตรงนี้
อ่าเดี๋ยวต้องไปสักการะบูชากันหน่อยแล้วกันนะคะ
นะครับ
เรียกได้ว่าในการพัฒนาชุมชนของที่นี่คือไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมประเพณีหรือว่าการกีฬาท่านนายกก็มีการส่งเสริม
ใช่ ครับส่งเสริมครับ
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อ่าและนี่นะคะก็คือประเด็นสำคัญเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันค่ะว่าท่านนายกจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
อลานาวาจอดเอ้ยปะ ทับทอดที่หัวบันไดโอพ่อขาแม่คุณลูกเอาส่วนบุญ มาให้เอลาขาวเอ้ย
เราถึงกันแล้วใช่ไหมคะ
ถึงแล้วครับถึงแล้วถึง
ถึงแล้ว หนูก็พายเรือถึงแล้ว
ฮะพายเรือมาเนี่ย
พายเรือมาไม่เห็นหนูพายเหรอเนี่ย
ถึงว่าไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับมองหน้าอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้มาถึง
ค่ะ
ซึ่งที่สักครู่นี้ที่ผมบอกว่าวันนี้มีลำพาข้าวสารคณะลำพาข้าวสารตัวนี้จะอยู่กันหลายคนมาก
อ่ะแล้ววันนี้เรามาคุยวันนี้จะมาฟังลำพาข้าวสารนะคะ
ครับ ครับ
จากทุกๆท่านเนี่ยแหละค่ะอยากจะให้แบบต้นฉบับเนี่ยมาร้องให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อย ไม่ต้องคุณผู้ชมละค่ะพลอยเองก็ไม่เคยฟังเลยบอกตรงๆเลยทีเดียว
อดเกยปลาทับทอดแม่อัวบันไดโอพ่อค้าแม่คุณลูกเอาส่วนบุญมาให้
เอลา
จุดไว้ แวมแวมเอ้ยแลเห็นแก้มแม่เอ้ยไวไวโอ้พ่อค้าแม่คุณลูกเอาส่วนบุญมาให้
ต้องขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องขอตัวไปเที่ยวต่อเลยค่ะ
นะ ไปวัดดาวเรืองฮะไปวัดดาวเรืองนะ สักครู่นี้ก็ได้ไปดูดูเรือดีเรือดังนะครับทองสมุทรของวัดดาวเรืองแล้วแล้วก็เข้าไปสักการะบูชานะครับพระพุทธโสธรจำลองนะครับแล้วก็ เกจิ นะครับก็คือหลวงปู่ไปนะครับซึ่งเป็นอดีตเกจิวัดดาวเรืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็พานะครับมาบนกุฏินะครับเจ้าวาดวัดดาวเรืองนะครับเพื่อให้ท่านได้มาเล่าประวัตินะครับความเป็นมาของเรือดีเรือดังแล้วก็ถ้วยรางวัลนี้
สำหรับเรือทองสมุทรนี้ก็ ที่ได้มานี่เพราะว่า โยม ซื้อถวายหรือว่าซื้อบริจาคให้กับวัดดาวเรืองเพราะว่าเห็นว่าทางวัดนี้ ชอบการแข่งเรือยาวซึ่งเป็นประเพณีของไทยเรามานานแล้วนะทีนี้โยมที่ถวายนี้ก็ชอบด้วยนะ ก็ได้ซื้อถวายให้กับวัดดาวเรืองก็แล้วก็นำไปตกแต่ง นะไปตกแต่งที่ ราชบุรี หนองดินแดงช่างออสนะช่างออสหนองดินแดงเป็นผู้ตกแต่ง นะตกแต่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
นะ ดังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมานะ ซึ่งก็ได้กวาดถ้วยรางวัลมาเยอะแยะมากมายนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้ก็ได้ เก็บนะเจ้าของบอกว่า เรือดังแล้ว
อ๋อ
คือไม่อยากให้แพ้ใครก็เลยให้เก็บ
ค่ะ
ให้เก็บซะ แล้วก็ให้ทำเรือ ลำใหม่ขึ้นมา
อยากจะฝาก
อืม
นะผู้ชมทางบ้านนะครับให้ มาร่วมกันบริจาคนะเพื่อสร้างวิหารนะครับที่ท่านนะหลวงพ่อหรือเจ้าวัดวัดดาวเรืองนี้ท่านได้ตั้งใจไว้แล้วชาวตำบลบางพูดได้ตั้งใจไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ได้ร่วมบุญกันด้วยอีกทางหนึ่งด้วยนะคะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะท่านนายกจะพาพวกเราไปชมอะไรบ้าง
เดี๋ยวจะพาไปดู ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับไปดูการทำไม้ฝาด
ค่ะ
ทางมะพร้าวแล้วก็ไม้ฝาดอ่อนนะครับ
ค่ะ
อีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากนี้ไป
ค่ะนั่นก็คือเป็นในเรื่องของการพัฒนาชุมชนกันบ้างค่ะต้องติดตามกันช่วงหน้าก็ต้องขอกราบนะคะกราบท่าน
ครับ ครับ
อ้าวเจริญพรโยม
ท่านนายกเดินมาจากไหนคะ
อ๋อเดินมาจากอบต.ครับ
อ๋อ นี่ก็เดินมาจากตรงนี้แหละค่ะหลายก้าวไหม
อ๋อ ครับ
โหนี่จะบอกว่าตอนนี้มาถึงแล้วหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขเย็นจนเหงื่อซิกเลยตอนนี้ค่ะ
ครับ คือความเป็นสุขความเป็นเอ่ออยู่เย็นก็คือเอ่อประชาชนตำบลผมเนี่ยก็คือรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบมาปี
ค่ะ อืม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะ
สองห้าห้าสี่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านเขียวขจีดีเด่น นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เช่นเดียวกัน
อันนี้เชื่อเลยอย่างที่เราไปตรงนั้นตรงนี้มาตามในหมู่บ้านชุมชนนะคะรอบบ้านนี่มีแต่ต้นไม้เขียวขจีเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ ครับก็ดูกันแล้วกันว่าตึกก็ไม่มี
ค่ะ
นะเราไม่มีตึกรามบ้านช่องทั้งเราเป็นอำเภอเมืองอย่างที่ผมพูดไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ได้ยินเสียงอย่างเหมือนตำพริก
เขาทำพริกแกงหรือเปล่า เมื่อกี้น้ำยาเรายังไม่ได้กินกันเลยนะคะนายก
แต่จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงตำน้ำพริกนะครับเป็นการที่เขาเริ่มต้นในการขบวนการทำไม้ฝาดทางมะพร้าว
ค่ะ ใช
นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตรงนี้อยู่เย็นเป็นสุขเขาเออ
่
เขาเรียกว่าศูนย์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นศูนย์เรียนรู้ของตำบลบางพูดว่าเขาทำอะไรเสียงดังปกๆอยู่ตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะจะพาไปดูครับ
เขาจะโขกหัวหนูไหม
ไม่โขกไม่โขกไม่โขกครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ
นะครับมาดูครับนี่นี่ขบวนการทำนะครับขั้นแรก
ค่ะ
เนี่ยจะทุบ ทำไมต้องทุบแล้วเมื่อกี้กลิ่นเหม็นลองดมนี่ครับมันทำไมเหม็น
อืม ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องดมเมื่อกี้ก็ได้กินแล้ว
ครับเพราะเขาแช่
มันคืออะไรอะคะ
เขาคือเขาแช่เพื่อให้เอ่อ
นี่
มันนิ่มแล้วเขาก็ทุบ
มันคือน้ำยาอะไรเอ่ย
เป็นน้ำธรรมดานะครับ
น้ำเปล่าๆเลยแค่แช่แค่นี้มันกลิ่นขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับ ก็
แช่สามวันสามวันน่ะ
เพราะว่าแช่สามวันแช่ไว้ประมาณเป็นอาทิตย์เลย
โอ้นะ ทำไมต้องแช่คะ
เพื่อให้น้ำมันเข้าเป็นเดือน
เพื่อให้น้ำเข้า
เพราะว่าอะไรไหม มอดจะได้ไม่กัด นะเมื่อกี้เป็นกระโปรงเสร็จนะครับ
เป็นกระโปรงแล้วเมื่อทำด้ามเสร็จแล้ว
มาถัก มาถักเสร็จแล้วครับแล้วก็มาใส่
ก็มาใส่แบบนี้
อ่านี่ครับ เริ่มใส่แล้วนะครับ นะก็จะม้วนเนี่ยปูขอบตะปูไว้ นะยึดไว้แล้วก็ม้วน
ยึดไว้ยึดไว้ยึด
ครับผมยังไม่บอกราคานะ
แล้วพวกทางมะพร้าวพวกนี้นี่คือ
เดี๋ยวก็บอกละ คือทางมะพร้าวนี่
ของที่ไหนยังไงบ้างคะ
แถวนี้ใช้ไม่ได้นะครับแถวนี้เปราะ
ค่ะ
ทางมะพร้าวนี่ไปเอามาจากปราจีนบุรี
โอ้
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเขามาส่งนะครับตอนนี้นะเพิ่งได้มาประมาณคันรถปิกอัพนะฮะ
ไม่ได้หากันง่ายๆเลยนะคะ
นะมาส่งมาแล้ว ครับไม่ง่ายๆครับ
ต้องเลือกวัตถุดิบด้วยไม่ใช่ว่าทางมะพร้าวอะไรก็ได้
ถูกต้อง ต้องสวิง แล้วต้องเป็นที่นั่นด้วย
ต้องมีความยืดหยุ่น
ครับมีความยืดหยุ่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะด้ามเสร็จแล้วเข้าเข้าด้ามเสร็จนะครับไปดูนะครับตอนนี้เป็นขบวนการนะถัก ถักเรียงนะครับถักเรียงตรงนี้ครับนะสลับกันไป นะสลับเป็นฟันปลากันไปนะครับตรงนี้
ค่ะ
นะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำกระบวนนะฮะจับครั้งสุดท้ายเพื่อทำให้เอ่อเป็นเป็นเป็นรูปทรงนะฮะก็ตรงนู้นนะครับเป็นรูป
เป็นรูปทรง ค่ะ
นะ
สวยงาม
นะคนนี้เป็นแพทย์ประจำตำบลด้วยนะ
ช่วย เหรอคะ
เป็นแพทย์ประจำตำบลด้วย นะครับ นะครับก็จะถัก
วันนี้วันนี้มาเป็นคุณหมอไม้กวาด
เป็นหมดครับเป็นทุกอย่างครับเนี่ยขบวนการที่เห็นอยู่เนี่ยคิดว่าราคาเท่าไหร่
ถ้าเกิดรถเข็นน่ะ ที่เคยซื้อทั่วไป ร้อยยี่สิบอะไรเงี้ย
ร้อยยี่สิบ
ฮะ
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้เฉลยครับ
ค่ะ
หกสิบบาทครับ
ครึ่งหนึ่ง
หกสิบบาท นะฮะแล้วก็มีคนรับไปขายนะครับไปขายร้อยหกสิบ
ใช่
ไปร้อยยี่สิบ
ใช่
รับไปหกสิบไปขายร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะกำลัง
แต่เรามาซื้อตรงที่บางพูดนะครับหกสิบบาทเท่านั้นเอง
ขับรถมาได้เลยค่ะ
แล้วใคร ใครอยาก ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือให้เราไปสอนนะครับเราก็จะไปสอนให้
สานอีกสานแล้วสานอีกแน่นหนามั่นคง
แน่นครับ เนี่ยดึงได้เลยครับดึงได้
ดึงได้
เอาคุณลองดึง
ไม่เป็นไรอะ ท่านนายกคะ ชุมชนชาวบางพูดนะคะตำบลบางพูดจังหวัดปทุมธานีนั่นเองค่ะ
ครับ ฝากไว้ด้วยนะหกสิบบาท
ที่มีโครงการแบบนี้
ครับ
แล้วถ้าซื้อเยอะๆลดอีกไหมคะ
เดี๋ยวผมให้ท่านไปเลยนะสองอันนี้
สองอัน
ซื้อเยอะก็ไม่ลดครับซื้อเยอะเพิ่มครับ
เอาเพิ่มทำไมอะคะ
เพิ่มไม้ฝาดไงเพิ่มไม้ฝาดมันเยอะไง
เออไม่ทันจริงนะ
แต่เท่าเดิมราคาเท่าเดิมครับ
<laughs> เอายังไงคุณผู้ชมถ้าสนใจนะคะไม้กวาดราคาถูกมีคุณภาพดีแบบนี้นะคะสนับสนุนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะที่ตำบลบางพูดจังหวัดปทุมธานีก็มากันได้เลยนะคะขับรถแวะเวียนกันมาเยี่ยมที่นี่ได้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่จะมาซื้อไม้กวาดนะคะแต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เราพากันไปนะคะก็มาสักการะบูชานะคะที่วัดดาวเรืองค่ะรวมถึงยังมีหมู่บ้านในในหมู่บ้านที่เขาแบบว่ามีต้นมงต้นไม้แบบว่าเป็นชุมชนที่ร่มเย็นมากๆสมกับคำว่าชุมชนอยู่เย็นเป็นสุขจริงๆค่ะ
ครับ ครับใช่
ค่ะแล้ววันนี้นะคะทางรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณค่ะท่านนายกนะคะแล้วก็ทุกๆคนนะคะชุมชนตำบลบางพูดจังหวัดปทุมธานีมากๆเลยค่ะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมคะติดตามชมรายการตามพ่อที่พอเพียงได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะทางช่อง เอ็น บี ที ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เอ๊
เย้ อายปะล่ะเออ
ไม่ได้ตรงนี้ก็ดี
<laughs>
ดีให้ด้วยเนี่ยกีตาร์
มากลับบ้านกันดีกว่า